วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมต้นอะโวคาโดครับ ใครเคยปลูกบ้างครับอะโวคาโด ที่เห็นข้างหน้านี้เป็นต้นอะโวคาโดอายุ สิบเอ็ด ปีนะครับ เพิ่งออกดอกครั้งแรกครับ อยู่ตรงนั้นครับ กล้องซูมไม่ได้ครับ แต่มันนี่แหละผมผมเห็นแล้วว่า อ่า มันออกดอกแล้วครับ ปีนี้มันออกดอกครั้งแรกครับ หลังจากปลูกจากนี่ครับเมล็ดเนาะ ต้นนี้ก็ปลูกตั้งแต่ปีห้าเจ็ดครับ มันไม่ยอมออกลูกออกดอกสักที จนมาถึงปีนี้เป็นที่เป็นลายนิยาเนี่ยครับ มันถึงออก ออกดอกเนาะ นั่นแหละ อยู่ตรงจุดนั้นครับ จุดโน้นด้วย ข้างบนตัวโน้นเริ่มออกดอก นี่แหละครับ ต้นนี้สูงประมาณ กี่เมตร เดี๋ยวผมวัดก่อน สอง สี่ หก แปด แปดถึงสิบเมตรครับ ประมาณนั้น น่าจะประมาณนั้นครับ อ่า ตรง ตรง ตรงนั้นออกดอกครับ นี่นี่นี่ เดี๋ยวจะถ่ายยังไงดีให้เห็น กล้องผมก็ซูมไม่ค่อย ละเอียดด้วย อ่า ต้นนี้ไม่ใช่ต้นเสียบยอดนะครับ เป็นต้นจากเมล็ดครับ ก็ผมปลูกไว้ตรง นี่เนาะ ตรงข้างบ้าน หัวนอนผมเลยเนี่ย กว่ามันจะโตก็ใช้เวลานานครับ ตรงนี้ ตอนแรกก็ว่าช่วงประมาณปีที่แปดนะครับ ก็ว่า เอ๊ะเมื่อไหร่มันจะออก มันก็ไม่ยอมออกครับ จนล่วงเลยมาถึงปีที่สิบเอ็ดนี่แหละครับ ถึง จะได้ออก ผลนี่เนาะ ต้นนี้ไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นจากเมล็ด อ๋อ นี่นี่นี่เป็นดอก เนี่ยครับกำลัง เริ่มตูมครับ ตรงนี้ แต่ข้างบนนั้นออกดอกไปแล้วครับ มันค่อยๆทยอยออก ไม่รู้ว่ามันจะติดผลหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาบอกว่า ต้นอะโวคาโดจะติดผลได้ก็ต้องมีสองต้นขึ้นไป อีกต้นหนึ่งมันเป็นแฮสครับของพี่สาว เขาใช้ผมปลูกเนาะ แต่ พี่สาวออกตังค์ไปซื้อต้นพันธุ์ครับ อันนั้นมัน ออกดอกไปก่อนหน้าสักเดือนครับ ไม่รู้มัน เชื้อมันจะมาติด อันนี้ไหม ถ้าติดแล้วก็มันเป็นผลได้ก็คงดี แต่กลัวมันจะไม่ไม่ติดครับ เพราะมันออกก่อนนานแล้วครับ มันออกไป ก่อนหน้าสักประมาณเดือนเนี่ย ก็ เนี่ยครับ ความอดทน นับสิบปีครับกว่าจะได้กิน ถ้าปลูกจากเมล็ดนี่คงจะเร็วหน่อยครับ ประมาณห้าปีก็คงได้กิน แต่อันนี้นี่ ผมจากเมล็ดเลยเนาะเป็นพันธุ์ใหม่ครับ ปีนี้ก็เป็นปีแรก โชคดีได้ เนี่ยมัน ออกดอกมาเนาะ อ่าถ้าใครนี่นะครับ อยากเห็นว่าวันหน้ามันติดผลติดอะไรยังไงนะครับ ก็กด subscribe ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชม นี่ผลผลิตของผมที่มันจะออกมาเรื่อยๆนี่นะครับ ผมมีหลายอย่างครับ มีมะคาเดเมีย มีมะม่วง มี อะโวคาโดครับ อะโวคาโดมีหลายต้น แต่มีต้นนี้ครับที่ออกดอกปีแรกเนาะ ครับ ยังไงก็กดติดตามไว้นะครับ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ